สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับค่ำคืนของวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับหลังลาวพัฒนาออกครับพี่น้องเนาะครับ ลาวพัฒนาออก แปด แปด สาม สี่ แปด ครับผม แปด แปด สาม สี่ แปด ครับ ครับมีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องครับผม โดยเฉพาะเลขของ พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะหรือว่าพ่อเซียนเด่นนะครับผมคนเดียวกันเด้อครับพี่น้องพ่อเซียนเด่นหรือว่าพ่อลาดพร้าวครับผม คนเดียวกันครับ งวดว่างหันเพิ่นกะ งวดล่าสุดนี่แหละครับพี่น้องเนาะหลังเลขออกนี่ครับเพิ่นกะเขาทั้งสองสูตรคือเก่าครับผม โดยเฉพาะสูตรหนึ่งกับเขาทั้ง บนทั้งล่างครับผมเหมือนงวดก้อนหน้านั้น ที่เพิ่นให้หกกับเจ็ดครับผมกับเขาทั้ง บนทั้งล่างครับล่าสุดมานี่กะเขาทั้งบนทั้งล่างครับผม ยิ่งมาประกบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับผม เพราะว่า งวดก้อนหน้านั้นบ่ได้ประกบ เลขเข่าครับพี่น้อง เลขเข่าเก่ามาเชียร์ก็เลยเอามาประกบในงวดนี้ เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้องครับผม ได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม แถมบ่หลายคูครับเด้อครับผมครับ ถือว่า สุดยอดครับพี่น้องเนาะครับผม บนล่างเลยครับเอาในคลิปนี้ครับผมมาสรุปเป็นข้อมูล ครับเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งครับเพื่อตามตองครับงวดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องครับผมเพิ่นเคยพาเขาครับก็น่าจะเดินต่อครับพี่น้องเนาะลุ้นกันต่อ วันศุกร์นี้ครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขครับ เก่ามาเชียร์นำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมเอาครับพี่น้อง ไป รับชมกันเลยครับผม ชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องเป็นข้อมูลในพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เนี่ยครับผม พ่อลาดพร้าวหรือว่าพ่อเซียนเด่นคนเดียวกันเด้อครับพี่น้อง คนเดียวกัน นี่คือสูตรเก่ามาเชียร์ครับผมครับสูตรเก้ามาเชียร์ ครับก็เลยมาประกบให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งครับผม กับเลขยืนแปดอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ แปดมาประกบสามกับสี่ก็ เต็มเต็มเลยครับผม ครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ้งหรือว่าได้เล่นน้ำกับโค้งเก่ง เข่าครับพี่น้องเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าที่เก่ามาเชียร์เน้นไว้ก็คือเน้นหลักสามเด้อครับผม เป็นยังคือน้องเน้นหลักสามครับพี่น้องเนาะเป็นยังคือต้องเน้นหลักสามเพราะว่า งวดก้อนนั้นนั้น เลขพอกับมีชนชนเจ็ดครับผม ที่ออก อ่า ล่าสุดนะครับพี่น้องเนาะ ครับสองเจ็ดอ่าเจ็ดสองครับ งวดนี้ก็เลยเห็นว่าชนสามครับผมสามก็น่าจะมาครับ มาอีหลีครับพี่น้อง แปดสามก็เลยเน้นสามคู่นี่ ครับติดสาม ก็ได้แปดสี่สี่แปดไปพร้อมครับพี่น้องเนาะ ได้ล่างไปพร้อม เนี่ยครับ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะเฮ็ดคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ก็มาเชียร์ประกบพ่อลาดพร้าวนี่นะครับผม เต็มเต็ม ครับถึงแปดสามแปดสี่ครับพี่น้องเนาะครับนี่ ครับอาจารย์เอกลับมาแล้วครับผมแปดสามตรงๆครับ แปดสามตรงๆอาจารย์เอ นี่นะครับ อาจารย์เอแปดสาม ครับบางเซียนเพิ่นก็หลุดไปครับพี่น้องเนาะก็มา ตามเป็นข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผมตามตัว เด่นเดินดีครับผมเข้าที่แปด เด่นเดินดีกับเจปูครับผมงวดนี้ชนกัน เลขก็เลย มาครับผม ก็คือมาแบบว่า บ่ได้ประกบกันครับพี่น้องเนาะประกบกันบ่ได้ ประกบกันไม่เกิดครับผม ครับ เจปูและเด่นเดินดี เข้าที่แปดเหมือนกัน เซียนกระทุ่มแบนครับผมเผลอไม่ได้ครับผม เด่นแปดแล้วก็มีแปดสามตรงๆครับผม ทิมบ่ได้ครับ ป้าดาอีกแล้วครับผมเลขวินว่าหันกับเขา งวดนี้กับเขาครับผมเลขวินเพิ่นแค่เพิ่นบ่ได้ประกบครับพี่น้องเนาะ สี่กับแปดครับผม ครับ เพราะว่าบ่ไปสัมพันธ์กับเลขวิ่งเพิ่นครับผม เพิ่นก็เลยประกบตัวพี่น้อง เอฟ ซี ก็เบิ่งเทียบเอาเด้อครับผมบางเทีย ครับพี่ประกายครับผม เพิ่นให้วิ่งลูดสี่ล่างเลยครับผมครับ วิ่งลูดสี่ล่าง ครับเลขออกสี่แปด ครับผม แต่ว่าเพิ่นจะเน้นไปทางหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะแต่ว่าพูดถึงก็ต้องกลับนำครับ คนภูเขานี่ครับผมเห็นบ่ครับพี่น้อง เลขตัวนี้ลุดยากครับผม เผอิญว่าไปชนกับอ่าพอลาดพร้าวครับผมประกบงวดนี้ก็เลย อ่าบ่เกิดครับผมบ่เป็นเลขประกบคู่กับต่างคนต่างมาครับผม สามกับสี่ครับ พอลาดพร้าวเพิ่นก็มีสามกับสี่ครับผม พ่อชนินครับผม เข้าที่ตัวเด่น สี่ ครับพี่น้องเนาะเข้าที่ตัวเด่น สี่ ครับ ก็อีกหลายๆเส้นครับพี่น้องครับผม นี่แหละครับเอาครับพี่น้องครับผมนี่ครับเป็น ข้อมูลครับพี่น้องเนาะชุดสรุป หาลาวพัฒนา สิบสอง มิถุนายน หกสิบเจ็ด ครับผมเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อได้อครับพี่น้อง ในงวดวันที่ สิบสี่ หลายเซียนเพิ่นกะให้เข่าครับพี่น้องเนาะครับผม ครับให้เข่าแล้วก็บ่ว่าจะเป็นตัวเด่นหรือว่าชุดประกบคู่ครับพี่น้องก็อย่าเผลอเด้อครับผมครับ นำเชียร์พารวยกับมาสรุปเป็นข้อมูลให้พี่น้องซี่ครับผมตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ ครับสิบสี่มิถุนายนหกสิบเจ็ดครับ ขอติดไว้เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับเลขของ พ่อลาดพร้าวนี่ส่วนมากเพิ่นก็สิให้ต่องวดเลยครับผม ครับ ซึ่งก็ สามารถเอามาประกบกับเก่ามาเชียร์ได้เลยเพราะว่าเก่ามาเชียร์ก็ สามารถคำนวณต่องวดคือกันครับผม นี่เพื่อมาคือยังงวดนี้ครับผม ได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง ครับ นี่นะครับ เอานี่ก็เป็น ข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้โชคได้ลาภก็ดีใจนำเด้อครับผมครับที่ หลายท่านที่พลาดหวังไปก็เป็นกำลังแรงใจเช่นเคยครับผม ก็มาเชียร์กับบ่ได้เด้อครับผมบ่ได้นำเชียร์ก็มาเชียร์บ่ได้เพราะว่าไปซื้อแตะบ้านเลขที่ครับผม สามสอง กับสามศูนย์ครับผม กับสองศูนย์ครับเลขบ่มาครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้าในงูเขาเฮี้ยนครับผม ครับ เอาจังใดกะ มาตามกันต่อเด้อครับผมเป็นกำลังแรงใจสู้ๆกันต่อครับผมครับเดี๋ยวก็มาแชร์กับมานำเสนอเช่นเคยครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น ตัวเด่นหรือว่าตัวประกบนี่แหละครับผมก็เชียร์ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผมส่วนเซียนที่เพิ่นคำนวณหรือว่ามีสัมผัสครับ ก็จะมานำเสนอเช่นเคยครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ โชคดีเด้อครับพี่น้อง เอาให้ได้ครับพี่น้องเนาะวันที่สิบสี่มิถุนายนหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ